นะครับ วันนี้มา สังเกตนะครับ ดู เชื้อรานะครับ เชื้อราจากคอดินนะครับ สวนพี่กนกวันนะครับสวนพี่ต้อยนะครับเขตคลองป่าไม้นะครับ ทุเรียนเข้าปีที่5นะครับ วันที่20 ธันวานะครับ ครบ5ปี นะครับ ทำสารเมื่อปีที่แล้วทำสารนะครับ ต้นสมบูรณ์ดีนะครับ เราใช้ แคลเซียมโบรอนนะครับ ของกิฟฟารีนนะแล้วก็สังกะสีของกิฟฟารีนธาตุอาหารหลักอาหารรองนะครับ ของกิฟฟารีน มีปุ๋ยเกล็ด ฉีดเข้าทางใบนะครับ อันนี้วางแผนทำใบ2นะครับ วางแผนทำใบ2นะครับ มีบางต้นออกแล้วนะครับ บางต้นก็เริ่มจะ ออกนะครับ ครับสังเกตดูนะครับ แล้วปรับพื้นที่นะครับจาก ที่น้ำขังนะครับ ปีนี้ไม่มีน้ำขังแล้วนะครับ ทุเรียนนะครับชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ นะครับ ปรับพื้นที่แล้วนะครับ ดู สวยดีนะครับ มีออร่าคือใบนะครับใบสวยดี ใบเขียวเข้ม ใบเขียวเข้มใบหนานะครับ เขียวเข้มใบหนา นะครับดูทาง เรียกว่าทางกายภาพนะครับ การปรับปรุงนะครับ พื้นที่สวนนะครับแต่ละสวน พื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับดู นะครับ สังเกตดูนะครับ ความชื้น อันนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้ว เกิดจากความชื้นนะครับ นะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับวันนี้เราได้มาดูสวนพี่ต้อยนะครับเขตของป่าไม้นะครับ วันนี้วันที่29 สิงหาคม 2565 นะครับ